ตอนนี้โอปองกำลังเลือกชุดอยู่ค่ะ คุณผู้ชมคะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้ก็สวยนะคะน้องโอปอ
โอ้ชุดนี้ก็สวยจริงค่ะ มีชุดสวยๆหลากหลายเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าให้โอปอเลือกบอกเลยค่ะ เลือกไม่ถูกค่ะ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้มีเพียงแค่เสื้อผ้าสวยๆเท่านั้นนะคะ เรายังมีสินค้าอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เลยค่ะ เรามีเครื่องดื่มสีสันหลากหลายน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดินมาอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็มีเครื่องใช้สำนักงานด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเรามีสินค้าหลากหลายให้คุณผู้ชมได้เลือกเลยค่ะ จริงไหมคะพี่เก่งคะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับแม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชาไข่มุกรสชาติหวานกำลังดีนะครับสดชื่นมากๆแล้วก็ยังมีอุปกรณ์สำนักงานแล้วก็เสื้อผ้าคุณน้องว่าแต่
ค่ะ
สามอย่างนี้มันคนละหมวดหมู่เลยนะครับมันมารวมตัวกันได้ยังไงต้องไปถามผู้จัดงานนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเลยครับผู้จัดงานของเรานะครับวันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
หล่อ
สาวหล่อ
ใช่
สาวหล่อวัยทีนนะฮะ
สาวหล่อมาก
ค่ะ
อายุเพียงแค่ยี่สิบหกปีเป็นเขาเรียกว่าเป็น organizer ยุคนี้เลยเป็น Gen Z เลยนะฮะรุ่นใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลย เชิญ
ๆ น้องปาล์มนะคะ
ครับผม
จากจากบริษัท Chic Season Organizer ค่ะ
ครับผมบริษัทนี้ตั้งอยู่แถวไหนครับ
เอ่อลาดปลาเค้าค่ะ
ลาดปลาเค้าแถวแถวไหนอ่ะ
ใช่ถนนลาดปลาเค้าเลย เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านอาริยา
ใช้บ้านตัวเอง
ไม่ค่ะ เช่าค่ะ
อ๋อเช่าบ้านเปิดออฟฟิศขึ้นมา
ใช่
รวมหุ้นกันกับ
เจนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกสองหุ้นคือ
ก็จะมีคุณเปียวแล้วก็คุณเต้ด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา
โอเคลงขันกันครับคุณผู้ชมครับนะครับเอาเงินคุณพ่อคุณแม่มา
เงินตัวเอง
ลงทุนกัน ลงเงินตัวเองด้วยนะครับเพื่อจะสร้างบริษัทที่เป็นบริษัทที่ทำงานด้านของ Organizer นะครับจัดงานมานะครับในหนึ่งปีผมถามว่าจัดมาแล้วกี่งานน้องโอปอให้ทาย
ใช่ อืม
คิดว่าน่าจะมาสักประมาณเกือบเกือบสิบงาน
อ๋อถ้าเดาอย่างนี้ก็ไม่ต้องถามกันแล้วครับ
แต่เรายังเปิดไม่ถึง
นะฮะ
จริงๆยังเปิดไม่ถึงปี
ปีไง
อ๋อ
เปิดมาแค่
คือเปิดไม่ถึงปีสิบงานนี่ถือว่า
อ่ะ ห้าเดือน
พิเศษมาก
ประมาณห้าเดือน
เพราะว่าเดือนละงานนะครับเป็นคนซื่อครับนะฮะพิธีกรผมนะครับโยนมุกไปไม่ได้ครับนะฮะ
ใช่
คือจัดหนึ่งปีสิบงานเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับวันนี้พาผู้ที่ร่วมนะฮะทำให้เกิดงานที่มีความสำเร็จอีกหนึ่งงานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้งานนี้คือ
อืม งาน Idol Thailand Carnival Viva ค่ะ
ครับพิเศษตรงไหน
เป็นการที่เรานำศิลปิน ไอดอลแล้วก็ ดารา
ครับ
มารวมตัวกันมากที่สุด อ่า
ศิลปินไอดอลเน็ตไอดอลหรือว่าดาราซุปตาเลยนะคุณผู้ชมครับแต่ละคนนี่ค่าตัวหลักหมื่นหลักแสนทั้งนั้นนะฮะคาดการณ์ว่ามารวมตัวกันที่นี่ประมาณกี่ท่านดารา
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบคนค่ะ
ดาราของประเทศไทย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คนฮะ ลองคำนวณดูถ้าเอาค่าตัวประมาณคนละสัก
น่าจะ ค่ะ
ห้าหมื่น บาท รวมตัวกันในงานนี้เฉพาะค่าดาราต้องจ่ายเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าถามมาถามไปฮะดาราแต่ละคนที่มานั้นไม่เสียค่าตัวครับ
ค่ะ
ทุกคนมาด้วยความรู้สึกว่าชอบงานนี้อยากมามีส่วนร่วมในงานนี้ฮะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และผมถามเขาไปว่าอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลหรือเป็นซีเพื่อนซีกับดาราอะไรประมาณนี้นะฮะเขาบอกเปล่าเลยครับเขาเป็นเด็กธรรมดาฮะ เป็นเด็กธรรมดาเป็นคนจัดงานรุ่นใหม่ไฟแรงธรรมดาสี่คนรวมตัวกันแล้วทำไมดาราถึงมาเยอะขนาดนี้อย่าพลาดนะครับนอกจากดาราซุปตาเน็ตไอดอลต่างๆแล้วยังได้รับความไว้วางใจจากบรรดาเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆอย่างเช่นใครบ้างฮะ
ค่ะดิฉันก้อยใจนิชาพัฒน์นะคะ เป็น Marketing Division Manager บริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปค่ะ
ซุกิชิก็มาร่วมด้วยเป็นสปอนเซอร์ครับถัดมา
ครับผม พีซนะครับมาจากบริษัทร้านเครื่องเขียน Goddess Stationery ครับ
คุณก็มาร่วมด้วยครับและอีกท่านหนึ่งฮะ
อ้ำค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แบรนด์ชื่อชามิเซอร์เลสเสื้อผ้าค่ะ
เห็นไหมครับว่าได้รับความไว้วางใจจากหลากหลายธุรกิจนะครับน่าสนใจมากเรื่องนี้จึงทำให้คุณรู้ว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจงานอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ก่อนอื่นนั้นไปดูปฏิทินของงานทั่วประเทศไทยที่เรารวมไว้ให้ท่านไปเที่ยวกันในช่วงของ
Event Calendar ค่ะ
วันนี้นะครับ Event Report นะฮะขออวยพรให้ Idol Thailand นะครับเป็นงานดีๆที่มีชื่อธีมว่า Carnival Viva ครับจัดงาน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน ห้าเจ็ด นี้นะครับอ้าวขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จครับใช่
โย
แต่ก่อนจะสำเร็จเนี่ยต้องมาประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะ
จ้ะ
ลุยเลยครับ Chic Season Organizer นะครับเราอยู่กับคุณปาล์มมณิสราสิริคำเป็น
อ่ะ
Producer and Creative แปลว่าทั้งคิดสร้างสรรค์ทั้งวางแผน
อืมใช่
คุณลุยเลยงานของคุณพิเศษไง
งานของหนูไม่เหมือนคนอื่น
กล้องนี้
อ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้อีเวนต์ในลักษณะนี้จะมีเยอะ ซึ่งคนจะเข้าใจผิดว่างานเราจะเป็น อ่า Market Celebrity หรือว่าเป็นอีเวนต์ดาราทั่วไป แต่ก็คือมันไม่ใช่เราจัดเป็นเทศกาลเป็น
ครับ
festival ที่มีธีมชื่อ Carnival Viva
อืม อืม
สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการอีเวนต์นะคะ ใช่
แปลกใหม่ให้กับวงการอีเวนต์ครับ ยังไม่เคลียร์ฮะ
อ่า
พื้นที่จัดงานอยู่ที่ไหน การตกแต่งสถานที่ การวางแผนจัดโซนต่างๆ อธิบายเคลียร์ๆช่องนู้น
เรา อ่ามีการวางแผนงานมาประมาณ สี่ เดือนสำหรับงานนี้
ครับ
ก็คือเราเลือกสถานที่ที่มี traffic ดีที่สุด แล้วก็มีคนสัญจรเยอะที่สุดไปมาง่าย อ่า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
เรา research ยังไงอ่ะ เรา research ไง
research
หาสถานที่มีวิธีการ research ไง
วนเวงเลยค่ะ
หึขับรถไปหาเลยไม่ใช่ว่าเห็นเขาจัดงานที่ไหนก็อ่ะเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เราก็ไปหาที่นั่นแหละไม่ใช่
ค่ะ
คนจัดงานเนี่ยใช้เงินตัวเองเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบนี้คือต้องรอบคอบพลาดไม่ได้
ใช่
ไปต่อ
อ่า ต่อไง
หาสถานที่
หาสถานที่ก็คือ
ที่มี traffic เยอะๆ คนเยอะ
เดิมทีแล้วเราไม่ได้ใช้สถานที่ที่คนอื่นเขาใช้จัดกันเพราะว่าสถานที่เนี้ยยังไม่เคยมีงานแบบนี้ไปจัด
ๆอ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นงานเปิดตัวสินค้าหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ จะไม่มีการที่มาจัดเป็น festival หรือว่าเป็น carnival เลย
นึกไม่ออกนะ คุณเนรมิตนะ พื้นที่การจัดงานเป็น festival เนี่ยเป็น carnival ยังไง
อ่าธีมมันจะมีธีมงานเป็นแนว circus
ยังไง
circus ก็คืออ่าเป็นเหมือนงาน carnival ของฝรั่งอะค่ะ
อืม
ใช่จะมีพวกรถป๊อปคอร์นกระโจมแบบอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน
เหมือนไปสวนสนุก
อ่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการให้เหมือนเป็นมหกรรมที่เรารวมในส่วนของเหล่าศิลปินดาราเน็ตไอดอลต่างๆเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คืออยากให้สร้างความสนุกในงานมากกว่าด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ เอาความตั้งใจทั้งหมดนี่แหละไปบอกดารา
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ สามารถเอ่ยชื่อได้ไหมว่าดาราที่ไปแน่
เยอะมาก
ได้ค่ะ
ๆ เริ่ม
อ่ามีคุณพัตโตะนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคุณหนูนา
ค่ะ
อ่ามีคุณนิวเคลียร์
นิวเคลียร์เพชร
อ่าเพชร
เพชรจ้า
จ้า
จ้าค่ะ คุณต้นหอม แล้วก็
แล้วก็ กัจจัง
อ่าคุณเจิ้น
อืมคุณชีสเค้ก
ค่ะ
ออฟฟี่แม็กซิม
อืม
แล้วก็จะมี
คุณพระแพง
อ่า
พระแพง เอ เอฟ
อืม
เอ เอฟ
Music เอ เอฟ แล้ว
ใช่
ครับ
ก็กี่
ค่ะ
เอ เอฟ ค่ะ
แน่นอน ดาราเหล่านี้นะฮะ เวลาไปงานนะครับ อีเวนต์ต่างๆเนี่ยนะครับ ย่อมมีค่าตั๋ว แต่งานนี้เขาไม่คิดตังค์เลยฮะ เขาไปทำอะไรฮะ แล้วทำไมเขาถึงไม่คิดเงิน
เรามี Special Guest ก็คือคุณตัน
อิชิตัน
อิชิตัน
ครับ
ใช่ ก็คือจะเป็นกิมมิคในงาน ทำไมเขาถึงทำไมเราอ่า
ยอมมา
ทำไมเราถึงยอม
ใช่
เพราะเราต้องคิดกิมมิคที่ทำให้เขา ชอบแล้วเขาก็อยากเข้ามาร่วมงานเองโดยที่เราไม่ต้องขอ
นั่นคือ
นั่นคือการที่เขาเรียกว่า
เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะ
อ๋อแต่เราขายไอเดียนี้กับเขาไปแล้ว
ยังบอกไม่ได้ใช่
ใช
ใช่
แล้วเขาบอกเฮ้ยแจ๋ว
่
อ่า
โหสุดยอดมากนะฮะถือเป็น
ค่ะ
organizer ที่ใช้ไอเดียในการทำงานนะครับไม่ใช่แค่การทุ่มเงินเพราะว่าถ้าทุ่มเงินอย่างเดียวเนี่ยคุณจะสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้
ใช่
เราเดินมาเกมนี้จัดงานหนึ่งปีเนี่ยสิบงานเริ่มตั้งแต่งาน
Million Eco Project ค่ะ
โอ้โหงานแรกนะเป็นงานอะไรฮะที่ทำให้เราเกิด
ใช่
เป็นงานในส่วนของที่เราจะรวบรวมในส่วนของกลุ่มคนที่รักสุขภาพ
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็รักโลกเพราะว่าในตัวงานเนี่ยเราอยากให้คนที่เอ่อเห็นความสำคัญว่าโลกที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยคือโดนทำร้ายไปเยอะแล้วแล้วก็จะรวมกลุ่มคนเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
เป็นเหมือน Million Eco เป็นกลุ่มคนที่มาเจอกันมาจอยกัน มาแชร์เปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าพวกสินค้าค่ะ
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากโอเคเอาละครับให้เวลานะครับที่เหลืออยู่กับพื้นที่อ่าเป็นพื้นที่สำหรับองค์กรหรือว่าบริษัทที่มาเป็นสปอนเซอร์นะครับเชิญเลยฮะ
ด้วย
ค่ะ ก็ดิฉันก้อยใจนิชาพัฒน์นะคะ
ครับ
เป็น Marketing นะคะ ในส่วนบริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะนำชาวาวาชาขึ้นมานะคะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ชาของเรา
ครับ
ความพิเศษของชาของเราเนี่ย เราเป็นชาจากไต้หวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีท็อปปิ้งที่หลากหลาย ความสดของเราเนี่ย เราชงชาสดๆ จะได้ความหอมของใบชา รวมทั้งท็อปปิ้งเนี่ย เราเปลี่ยนใหม่ทุกวัน สดใหม่ทุกวันค่ะ เรามีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็น puffy cream boba ไข่มุกนะคะ ก็ในงานเนี้ยเราจะไปออกบูธ
ครับ
มีเครื่องดื่มขาย อีกทั้งเรายังมีเกมให้เล่นนะคะ ซึ่งเกมของเราเนี่ยจะแจกของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็น gift voucher เพื่อไปนั่งทานในร้านซูกิชิ Korean Charcoal Grill
โอ้ ครับ
หรือว่าจะไปนั่งทานที่ซูกิชิโตเกียวบุฟเฟ่นะคะ อีกทั้งยังได้รับ gift voucher ที่จะไปทานในร้านโซกิลได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สุดยอดมากแฟนคลับของซูกิชิไม่ควรพลาดนะครับชาก็สดใหม่ท็อปปิ้งก็สดใหม่นะฮะไปที่เจ้าต่อไปเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็ของผมจะเป็นร้านเครื่องเขียนนะครับชื่อว่าร้าน
ครับ
Goddess Stationery ครับ
ครับ
ของเราก็คือจะคอนเซปต์จริงๆเป็น concept store คือเน้นการให้ลูกค้าได้ทดลองสินค้าทุกอย่าง
ยังไง
ก็นี่ครับจริงๆ มันจะมีป้ายอยู่ด้านล่างครับ จะมีในบูธของเราเนี่ยจะมีโซนที่เรียกว่า experiencing area
ครับ
ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยอยากลองสินค้าตัวไหนก็บอกเราครับ เดี๋ยวเราฉีกแกะให้ครับ เราก็กดกันให้เต็มที่เลยอย่างตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเราครับ
ครับนั่นคือ
เป็นเครื่องเย็บเบาแรง
หื
เป็นเครื่องเย็บเบาแรงครับ เดี๋ยวผมลองเย็บลองกดดูได้ครับคุณเก่งครับ
เครื่องเย็บแม็กแบบเบาแรงนะครับก็คือว่าคุณออกแรงนิดเดียวฮะแต่เขาทำงานได้อย่างแข็งแรงมาก
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เย็บได้เยอะมากแล้วก็ ด้านล่างมันจะเรียบครับจริงๆก็ถ้ามีเวลาก็จะจะอธิบายได้ก่อนที่ว่าสินค้าแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับ
ครับ อืมเอางั้น
แต่สำคัญที่สุดเนี่ยจริงจุดขายของเราคือว่าเราอนุญาตให้ลูกค้าลองได้ทุกอย่างก่อนที่จะซื้อ
ครับ
แล้วถ้าลองแล้วไม่ซื้อไม่ว่า เพราะเราขายประสบการณ์เราไม่ได้ขายรังขายของ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับผมกำลังหาสินค้ามาขายในสถานีพอดี
ครับ
สนใจจะร่วมมือกันไหมครับ
ได้ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับทีมงานฮะ มาดูธุรกิจตัวต่อไปครับน่าสนใจครับเป็นแนวแนวสวยงาม
ได้ครับ
ใช่ค่ะก็คือ
โอ้สวยมากเจ้าของก็สวยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์น้องใหม่อะนะคะ เพิ่งเปิดตัวได้แค่ สอง เดือน ก็คือเอ่อจริงๆแบรนด์ Chamiselette เนี่ยมันเป็นเหมาะกับผู้หญิงอะค่ะที่เป็นเอ่อสมัยนี้เป็น
ครับ
urban lifestyle ที่เป็น
นู่นเลยคุณคุยกับคุณโอปอเลยว่าถูกใจ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เขาไหม
ค่ะ ก็คืออย่างสาวน้องโอปอเนี่ยค่ะเหมาะกับแบรนด์นี้มาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเอ่อสไตล์แฟชั่นที่เอ่อกับสาวทำงานนะคะ ก็คือเป็น mix and match ตอนเช้าใส่ไปทำงานแล้วก็ใส่เสื้อคลุม ตอนเย็นก็อาจจะถอดเสื้อคลุมแล้วก็ไป hang out กับเพื่อนต่อได้นะคะ
ถามเลยถ้าโอปอถูกใจแสดงว่าวันนี้
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆตัวสวยมาก
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
เพราะว่าใส่ได้หลายโอกาสเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าใส่ได้หลายโอกาสจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นไปงานสังคมก็ได้ค่ะ
ไปงานสังคมแบบไหน
ใช่ค่ะเราจะมีจะมีชุดแบบนี้ออกงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าง
อ่า โชว์ให้หมดเลยครับโชว์ให้หมดราวเลยฮะหยิบมาเลยฮะ
อย่างบนบนหุ่นนะคะ
อ่าเริ่มต้นจากชุดนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่าช่วยถือครับคุณ
ค่ะ อันนี้ก็คือเอ่อตอนนี้เขาก็จะนิยมคัดแนวคัตเอาท์นะคะเขาจะเรียกว่าเป็นแนวคัตเอาท์ก็คือออกเป็นเซ็กซี่เล็กๆนะคะ
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมถือ
ค่ะ
แล้วก็สามารถใส่ไปงานได้นะคะเนี่ยเหมาะกับน้องโอปอมาก
ให้ครับ ครับ
คือหุ่นดีๆเอวเล็กๆนะคะ คือเน้นเซ็กซี่เล็กๆอะค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
แล้วก็เอ่อ
อ่าตัวนี้เลยค่ะ ฟอหยิบให้เลย
ค่ะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นเกาะอกข้างใน เราสามารถใส่กับเป็นเอ่อกระโปรง อย่างนี้ได้ แล้วก็อาจจะมีเซ็กซี่คือเป็นดีไซน์นะคะ คือแหวกแขนตรงนี้ก็ไม่ป้านะคะ แบบนี้
ครับ
คือ <laughs> พิธีกรแอบบอกว่าป้าคือแหวกตรงนี้นะคะ
ครับไม่มีฮะไม่มีป้าฮะ
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทรนด์ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆ แบรนด์ Chamiselette เพิ่งเพิ่งจะเปิดตัวได้ สอง เดือน
ปกติแล้วเนี่ยขายที่ไหนครับแบรนด์นี้
นะคะ ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ที่พูดได้หรือเปล่าเป็น
ฮะ ได้เลย
Where you want นะคะ
ค่ะ
ย้ำอีกทียังได้
เป็นเว็บไซต์ Where you want แล้วก็เว็บไซต์ของตัวเองด้วย
นั่นคือเว็บ
ชามิเซเลสตามชื่อเลยค่ะ
เราขึ้นในหน้าจอเลยครับ
ค่ะ
คือสถานีนี้เนี่ยนะครับเราต้องการทุกคนที่มานะฮะมีความสุขฮะแล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นซุปตาในวงการแฟชั่นใช่ไหมถึงได้มาออกงานนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือเขาก็ดังในวงการของเขา
อือหือ
ดังในโลกอินเทอร์เน็ตมาก่อนใช่ไหมขายดีว่างั้น
ก็ขายก็ขายดีคือเพิ่งเปิดตัวได้ สอง เดือน แต่ว่าก็คือจริงๆแล้วมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยออเดอร์มา
อ๋อ
connection
ซึ่งถ้าสมมุติว่าไซส์ไม่ได้เราก็สามารถสั่งตัดไซส์ได้ด้วยตามแบบที่เรามีอะค่ะ
ฮะ ครับ เยี่ยมเลย แล้วมีข่าวมาว่าคุณจะเป็นสปอนเซอร์ของเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจริงไหมฮะ
ค่ะก็
อันนี้ผมไม่รู้ข่าวลือหรือเปล่า
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับผมเอาละครับนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมารวมพลังกันที่นี่นะครับแต่ว่าก็สามารถไปอุดหนุนเขาได้ตามร้านของแต่ละท่านเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามเลยว่า เอส ดี ไอ ขายที่ไหน
จริงๆตัว Glorious ปัจจุบันจะมีในตลาด
อืม ต้องออกเสียงว่าร้านกลอ
Glorious
Forest
เรียสเตชันเนอรี่นะ
ครับ
Stationery
ครับผม
ครับ อ๋อมีขายที่ไหน
ปัจจุบันจะมีขายในตลาด ดอท คอม ครับแล้วก็ทาง Facebook ครับส่วนหน้าร้านกำลังมองหาอยู่ครับ
อ๋อครับมาขายผ่านทีวีดาวเทียมไปเลยนะฮะสินค้าแปลกๆอ่ะโอเคครับแล้ววาว่าชา
ค่ะ เราตอนนี้วาวชามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะคะแต่ว่าถ้าแบรนด์ทั้งหมดในเครือซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีเกือบร้อยสาขาแล้วนะคะ
โอ้เอาเขารอดแล้วฮะอันนี้ไม่ไม่เป็นไรหรอก
คือ เราพบกันตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ผมว่าเขารอดแล้วล่ะ
ดัง
ทั่วไป
คือ
ดังแล้ว
นะคะ
แทบไม่ต้องโปรโมทแล้วล่ะนะเขาอะรอดแต่งานเราเนี่ยจะรอดไม่รอดอยู่ที่การ
ครับดังแล้ว
พี อาร์ คาดว่าจะมีคนมางาน
ใช่
Idol Thailand ในธีมปีนี้คือ Carnival Viva เนี่ยจำนวนถึง
โหมันเยอะอะ
ประมาณ
ประมาณหมื่น
หนึ่งหมื่น จัดงาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แค่สามวันจอดรถที่ไหน
จอดรถอ่าจริงๆไม่ไม่มีรถก็มาได้นะคะมาง่ายก็คือ
อืม
เอ็ม อาร์ ที สามย่านรถไฟฟ้าใต้ดินเลย
ครับ อ่ะบอกวิธีการเดินทางมา
ถึงเลย
ใช่
ฮะ
วิธีการเดินทางก็จะมีอย่างที่บอกก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินสามย่านแล้วก็จะมีจอดรถได้เลยที่อาคารจามจุรีสแควร์ค่ะ
ครับ เราจัดที่จามจุรีสแควร์
ใช่อยู่ข้างกับเอ่อมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์
จัดตรงโซนไหนเขามีสองโซนมี
ลานด้านหน้าเลยค่ะ
ลานด้านหน้าจามจุรีสแควร์
ติดเอ็ม อาร์ ทีเลยเดินขึ้นมาเห็นเลย
ขึ้นจากใต้ดินขึ้นมาเจอเลย
เอาดอเหรอ
ใช่
กลางแจ้งเหรอ
ใช่
ถ้าฝนตกอ่ะ
ไม่
เก็บค่ะ <laughs> ไม่ใช่
นี่แหละครับคือสุดยอดของนักจัดงานครับ
ไม่ตกไม่ตกเพราะว่าเราเราดูมาอย่างดีแล้ว
ไม่ตก เรา
อ๋อ
ดูเขาเรียกว่าข้อมูลพยากรณ์อากาศมาอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไปให้กำลังใจครับกว่าจะได้เป็นงานงานหนึ่งนี่ไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ
อืม
เอาละครับและงานนี้นะครับโปรโมทตอกย้ำอีกทีฮะคุณมีเวลาอีกหนึ่งนาทีฮะเริ่ม
ไปกันเยอะๆนะคะวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ที่อาคารจามจุรีสแควร์ค่ะ Idol Thailand Carnival Viva นะคะ
อืมนะครับผมแล้วพบกันนะฮะงานคุณมีบ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม
จ้ะใช่แล้ว
นะครับไม่ต้องไปเช้านะฮะ
ไม่ต้องมาเช้าไม่เจอค่ะ
ไม่เจอนะไปบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มวันนี้ขอบพระคุณนะครับไล่เลียงเลยตั้งแต่นะครับผมจะขอบพระคุณคุณมณิสรานะครับหรือคุณปาล์มคุณมณิสราสิริคำ Producer and Creative นะครับคุณกนกวันหรือคุณเจนนะครับกนกวันนิธิปุญญวงศ์เป็น Account Manager นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ถือหุ้นอีกสองท่านด้วยนะฮะของ Chic Season Organizer และให้คุณขอบคุณ
อ่าคุณเจนดิ
ขอบคุณไปยัง
ได้
แบบ
วาวาวชา
ก็ ไงต้องขอบคุณทางซูกิชิด้วยนะคะทางวาว่าชาที่มาร่วมเป็นสปอนเซอร์ในงานนะคะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้งานนี้สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ร้านค้านะคะที่มาร่วมกับเราในวันนี้คือไม่ได้มีแค่นี้ แต่วันนี้ก็อุตส่าห์มาช่วยในการออกรายการด้วยก็เป็น g o r i a Stationery นะคะ แล้วก็ Chemistry นะคะค่ะก็ฝากให้ไปดูงานด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปอุดหนุนด้วยค่ะ
โอเคนะครับ แบบนี้เลยนะฮะอบอุ่นง่ายๆ สบายๆ เป็นกันเองนะครับ เป็นพื้นที่
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ที่ถือว่าเราต้องการให้คุณได้มีส่วนร่วมกับเรานะครับ มาจับมือกันนะครับ สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีเป็นทีวีดาวเทียมหนึ่งในสามร้อยช่องครับ เราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมาจับมือกับเราเป็นเพื่อนกันครับ ทั้งหมดทั้งมวลขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้งานท่านประสบความสำเร็จฮะนี่คือความตั้งใจของสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีที่เปิดพื้นที่ตรงนี้กับรายการที่มีชื่อว่า Event Report ตอบย้ำอีกทีเราคือสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
Hero Channel
Hero Channel ครับ สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับ รายการนี้รายการ Event Report นะครับ ขอมอบประกาศนียบัตรเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับในความตั้งใจของบริษัท Chic Season Organizer นะครับ คุณมณิสราสิริคำและคุณกนกวรรณนิธิปุญญวงศ์รวมถึงนะครับผู้จัดงานนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เป็นส่วนร่วมสำคัญในงาน Idol Thailand Carnival Viva นะครับในฐานะที่เป็นคนจัดงานที่มีคุณภาพสร้างสรรค์สร้างประโยชน์ดีงามต่อสังคม และวันนี้เป็นเกียรติเป็นแขกรับเชิญในรายการ Event Report ขอให้งานของท่านประสบความสำเร็จครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้คนเยอะๆนะครับ ขอให้งานประสบความสำเร็จครับผม
ขอบคุณค่ะ